ว้าวณบัดนาว ละครเวทีเรื่องรักจับใจ The Romantic Musical นะคะกำลังเปิดม่านการแสดงที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ ละครเวทีเรื่องนี้นะคะจะผสมผสานทั้งเพลงและท่าเต้นสุด modern ร้อยเรียงไปกับเรื่องราวที่ครบรสค่ะ ทั้งสนุก มัน ตลกซาบซึ้ง ผ่านการแสดงของนักร้องนักแสดงที่มีความสามารถมากมาย อยากจะรู้ว่าจะสนุกสนานตื่นตาตื่นใจขนาดไหน วันนี้ว้าวดารามีภาพบางส่วนมาให้ได้ดูกัน ไปชมกันเลยณบัดนาว
รอให้เธอรักมาจับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู
โธ่พี่วุ่นทำไมต้องไปจงเกลียดจงชังพี่ซันขนาดนั้นด้วย
ฉันเกลียดดาราเจ้าชู้ทุกคน
จริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน
คุณทำอะไรอะคะ
เปล่าครับคือผมไม่รู้ว่าคุณ
ฉันตาบอดค่ะ
จับหัวใจจะรู้อะไรมากกว่ารัก
ผมจริงใจกับวิวจริงๆนะผมไม่ได้ตั้งใจจะหลอกน้องสาวคุณนะ
ดาราสุดท้ายก็ต้องโกหกปลิ้นปล้อนเพื่อชื่อเสียงของตัวเอง แล้วจะเชื่อได้ยังไง
ซัน ห้าปีที่ผ่านมานี่เราต่อสู้กันมาตั้งเยอะ จะมาเสียเพราะผู้หญิงคนเดียวมันคุ้มกันไหม
รักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจก็เลยจะไปทั้งใจรอให้เธอรักมา
โอ้โห รักจับใจจับใจจริงๆครับ
จับใจจริงๆครับ สนุกมาก
สนุกมากค่ะเต้นตามแบบว่าขยับมือขยับเท้าอะไรอย่างเงี้ยตามตลอดเพลงมันมาก
เพลงเพราะครับถ้าถ้าถ้าบอกว่าคำว่าคือเป็น musical เนี่ยหลายคนจะเข้าใจว่าเพลงจะต้องแบบร้องโหยหวนอะไรเงี้ยแต่นี่คือเป็นเพลงรูปแบบทันสมัย ฟังแล้วเพราะหลายเพลงเพราะมากคือคือทำให้เราเห็นได้ว่าจริง ๆ ด้วยรูปแบบละครเวทีสมัยใหม่อะ มันมันมีมุมมองอะไรที่แบบ มากกว่าจากเดิมที่หลายคนมองว่าคำว่าละครเวทีมันจะต้องแบบโบราณอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วคือจริงๆแล้วในแวดวงบรอดเวย์อ่ะมันจะสามารถลุกขึ้นเต้นตามด้วยตลอดเวลาหลายเรื่องอันนี้ก็เหมือนกัน
รักจับใจมันเป็นละครที่ดูแล้วแบบว่า นั่งหัวเราะไปตลอดเรื่อง คนร้องเพลงก็ร้องเก่ง เพลงก็เพราะ musical number ก็ดูสวยไปทุก number เลย แล้วก็ฉากก็เปลี่ยนฉับไวสวยงาม ดูแล้วแบบเพลินไปตลอด ไม่มีช่วงไหนที่แบบว่าเป็นช่วงว่าง เป็นหลุมดำให้เรารู้สึกว่าน่าเบื่อหรืออะไรเลย ทุกช่วงทุกตอนสนุกหมด
ถ้าได้ฉันดู เต้นแบบไหนมาจับมาจับจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน รักเธอน่ารัก
มันเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ คือเราสามารถที่จะปรบมือตามร้องขึ้นมาเต้นได้กรี๊ดได้อะไรอย่างเงี้ย เป็นการดูดูละครเวทีอีกหนึ่งรูปแบบเลย
คุณอยากรู้ไหมว่าเวลาผมจีบผู้หญิงเนี่ยผมทำยังไง
ผู้หญิงเผลอปุ๊บ ผู้ชายรุกปั๊บ มือไม้ขยับเข้าไปโอบเขาก่อน
ถ้าเกิดไม่รับเขาก็อาจถลายเขาก็มาพิงไหลฉันก็ต้องประคอง
เป็นห่วงคนโน้น เป็นห่วงคนนี้ ความจริงเธอกันล่อน
เธออิจฉาอิจฉาเขาจนตาร้อน อยากจะมีแฟนกันล่อนบ้างใช่ไหม
บ้า
บี้เก่งค่ะบี้เก่งคือดูจาก ด้วยเสียงร้องนะแล้วก็ท่าเต้นแล้วก็รูปร่างที่ดีมากนะคะคือแบบโอ้ยบี้แบบดูแข็งแรงมากๆค่ะฟิตมากแล้วก็เขาเขาดูแล้วเขามีเสน่ห์เล่นแล้วดูแบบมันดูแบบ bad boy นิดๆผสมแบบความแบบ น่ารักทะเล้นแล้วก็มีความจริงใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ตอนนี้คือซูเปอร์ Star จริงๆนะคือทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเล่นทั้ง act แล้วก็ทั้ง entertain คนได้อย่างสนุก
มันมันสุดๆจริงครับเพราะว่าเอาจริงนะทุกครั้งที่เวลามีการโชว์แบบ musical เกิดขึ้นหลังจากนั้นบี้ต้องเล่นต่อแต่ไม่เห็นอาการของการเหนื่อยการล้าเลยบางทีอยากซีนดราม่า cut โป้งไปปุ๊บต้องไปเต้นบนเวทียิ้มแย้มแจ่มใสก็คือ ใส่ได้เต็มที่คือเห็นแล้วแบบอยากเอามาเล่นหนังอะ
บี้นี่คือ เป็น เป็นบุคคลคนหนึ่งซึ่ง ถือว่าเป็นอัจฉริยะของวงการตอบไม่ถูกครับคือ ดูเขาแล้วไม่มีความรู้สึกขัดเขินอะไรเลยดูเขาแล้วมีความสบายใจตลอดเวลา คนเราซึ่ง ได้ดูอะไรแล้วมันมีความสุขครับ บี้คือความสุขของคนทุกคนครับ
ผมว่าเรื่องนี้ดึงเสน่ห์เขามามากกว่าปกตินะคือก่อนหน้านี้เราเห็นเขาสวมบทเป็นเป็นตัวละครอื่นใช่ไหมแต่อันนี้จะผมว่าใกล้เขานะ คือมันพูดตรงๆคือมันมีความลูกทุ่งลูกทุ่งอะไรบางอย่างที่เป็นเสน่ห์ของเขาครับการพูดอะไรกล้ากล้าจะเล่นมุกแบบ พูดง่ายๆเหมือนเสียวๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ผมว่าเป็นเสน่ห์มากอะไรเงี้ยเป็นความซื่อๆในแบบของบี้อะไรเงี้ยซึ่งผมว่าแฟนเพลงน่าจะประทับใจเขาในมุมนี้และยิ่งดูเรื่องนี้จะยิ่งชอบเป็นพิเศษเลยครับ
เกาะดีๆนะ ระวังหลุดจากคนหล่อ
จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู
ต้องบี้เพราะว่าถ้าไม่บี้อ่ะไม่ได้เลยหลายอย่างด้วย charisma ด้วยด้วยด้วยความสามารถทางการร้องและเต้นคือถ้าร้องและเต้นเอาไม่อยู่เนี่ยบทซันเนี่ย ไม่เกิดแน่นอน
ถ้าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยผมว่าถ้าไม่ใช่บี้ก็ไม่มีใครเอาอยู่แล้วล่ะครับ
อยากกลับไปเป็นคนเดิมของเธอ คนที่เธอเคยรักในวันนั้นมีอะไร อะไรที่เขาเคยทำแล้วฉันวันนี้ทำไม่ได้ เพลงเพลงนั้นที่ฉันเคยร้องให้เธอ เหมือนเธอไม่สนใจอีกแล้วไม่เหลืออีกแล้ว
ผมชอบในบท ROMANTIC มากครับรู้สึกว่าคู่บี้กับหนูนาเคมีเขาดีมาก
ฉากที่ต้องเป็นฉาก love scene กันอะไรเงี้ยเราอินน่ะเราอินรู้สึกว่าเฮ้ยดูเขารักกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าจับคู่ได้ลงตัวมากระหว่างหนูนาแล้วก็บี้ค่ะ
คือ love scene ของเขาเป็นอะไรที่ที่น่ารักอะดูแล้วแบบเออมันอบอุ่นแล้วก็มันมีความหมาย
คุณไม่อยากรู้เหรอ ว่าหน้าตาเป็นยังไง มาคราวหน้าเนี่ย คุณจะจำผมได้ไหมครับ
แค่คุณเปิดประตูร้านเข้ามาฉันก็จำคุณได้แล้วล่ะค่ะ คุณนั่นแหละจะจำร้านฉันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
จำได้สิครับ จำได้ทั้งร้าน และก็เจ้าของร้าน
หนูนาเรียกว่า จับใจเราอยู่เหมือนกันนะครับแค่ออกมาวินาทีแรกที่เขาเดินมาเนี่ยคือ เขาเล่นเป็นคนตาบอดได้ได้ได้แนบเนียนมากอะบนละครเวทีบางทีมันอาจจะมองข้ามอะไรตรงนี้ก็ได้แต่ว่าคุณบอยก็จับหนูนาทำซะแบบว่าโอ้โห สมบูรณ์แบบมากครับ
จริงๆแล้วหลายคนบอกว่าแบบหนูนาร้องเพลงเพราะแต่ว่าอยากให้มาฟังเขาร้องสดมากกว่าร้องสดแล้วเป็นเพลงแนวนี้กันว่า น้อยคนในประเทศไทยจะทำได้
แค่หลับตาจะพบเจอโลกอีกใบ ที่สวยงามและสดใส ลองมองด้วยใจไม่จำเป็นต้องใช้สายตาเพราะบางสิ่งที่เรามองเห็นตรงหน้า เจอบางความล้ำค่าที่มีอยู่ข้างในการไม่เห็นก็เป็นสุขใจ ในบางครั้งที่ได้หลับตา ในบางครั้งที่ได้หลับตา
จับตรงนี้ที่หัวใจ
ว้าว นอกจากความ ROMANTIC ละครเวทีรักจับใจ The Romantic Musical ยังมีความสนุกสนานซาบซึ้งแบบครบรส เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อในช่วงหน้า ในรายการว้าวดาราค่ะ
รักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจเอารักมาจับหัวใจจะรู้อะไรมากกว่า
ใช้คำว่าเป็นละครเวทีอารมณ์ดี ของปีเลยก็ว่าได้ ดูไปยิ้มไป
ถ้านึกอยากจะแบบว่าผ่อนคลายด้วยละครที่มีรสนิยมดีและสนุกรักจับใจคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด
มันคันให้ตายอยากจับแพะมาชนแกะมาจับเข่าคุยกันแล้วมันจะดีไหมที่ชอบว่าจับปลาสองมือบ้างก็จับปูจับปูใส่กระด้งมั้งสำนวนไหนไม่โอสักอย่างไม่เท่าเอารักมาจับใจ How should we do จะ should we do จะดูที่ตรงไหน How รักไม่ดี จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบบไหนเมื่อจับเมื่อจับจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน
โอ้โห นี่มันคืออะไรอย่างหนึ่งที่แบบว่าน่ามหัศจรรย์มาก แก้มก็ร้องดี number ของแก้มเองเนี่ยเพราะมาก หนูนานี่เสียงใสกิ้งเลยอะ่ะ แล้วก็ยังมีน้องพินต้าอีก โอ้โห แบบตายแล้วแบบว่าไม่รู้เอาใครมาอยู่รวมกันทั้งหมดแล้ว แล้วทำไมมันถึงได้ขนาดนี้ แล้วเวลาที่เขาร้องเพลงร่วมกันหรือร้องเพลงต่อกันเป็นเพลงเดียวกันเนี่ย มันฟังแล้วเพลิดเพลินมาก
อยากเสี่ยงเพื่อความ มีฉันจากฉันจะไม่มีวันให้เสียใจ และเธอต้องจำไว้ว่าเธอจะหายไป เธอพบชีวิตจากนี้ไป จะรับความจริงดูแล ใช่เธอ จะรับความจริงดูแล ใช่
แต่นักแสดงสมทบอีกหลายๆคนเนี้ยก็ทำได้ดีอย่างอย่างอย่างคุณแหม่มเนี้ยผมว่าสนุกเล่นได้สนุกมาก
แหม่มก็น่ารักแหม่มก็ดูเป็นแบบผู้จัดการที่แบบ เทียบมากแต่ว่ามีความสนุกตลก
แป๊บนะคะ ค่ะ เตรียมงานไม่ทันเลยจะขอเลื่อน น้องคะอีกสามอาทิตย์ซันก็ต้องไปเอเชียนทัวร์แล้วทุกวันนี้จะฉี่ยังต้องลงคิวเลยค่ะ
ตายวันนี้พี่บอกแล้วไงให้เช็ดพื้นให้แห้งเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ลื่นหรอก
ไม่เป็นไรหรอกพี่
ไม่เป็นไรได้ยังไง ถ้าเกิดหกล้มหลังข้าแตกไปจะทำยังไง
ก็ทำแผลดิ
ผมไม่คิดว่าน้องพินต้าจะมีโหมดนี้ เพราะว่า น้องมาดูน้องเปิดตัวด้วยสี่แผ่นดิน น้องจะดูมีความเป็นเรียบร้อยอยู่ในตัวเอง แต่เรื่องนี้ น้องเป็นตัวทำให้เรื่องมีมุมของความ lively มาก มันมีมุมเด็กที่มันดูมีความสดใสร่าเริง พอมัน balance กับทุกอย่างแล้วอะตัวละครตัวนี้เป็นตัวสร้างสีสันที่ขาดไปก็อาหารไม่อร่อยทันทีอะครับ
ได้เห็นมุมเด็กๆของน้องน้องพิต้าเองอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากๆนะ ใช่อะอะไรอย่างเงี้ยชอบ
พี่ไม่รู้เหรอว่าพี่วิวเขาไม่ชอบมันโกหก
ก็เล่นด่าพี่ซะขนาดนั้นใครจะไปกล้าพูดความจริงล่ะแล้วพอโกหกไปแล้วจะกลับมาพูดความจริงตอนนี้เขาคงโกรธแล้วก็ไม่คุยกับพี่สิ
ฮันแน่แล้วทำไมถึงกลัวเขาไม่คุยกับพี่เนี่ยชอบเขาใช่อ่ะ
จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบบ
เป็นการเล่าเรื่องที่น่ารักแปลกใหม่แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามกันเพราะว่ามัน มันคุณจะได้อมยิ้มไปตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องจริง
ใช้คำว่าเป็นละครเวทีอารมณ์ดี ของปีเลยก็ว่าได้ ดูไปยิ้มไป
ไอ้เตี้ยหน้าหนวดมาทำอะไรที่นี่ไปรีบไป
โอ้ย นี่ใจเย็นสิครับน้องดำปี พี่จะมา cast เป็น stand-in โตโน่
จะดีจะร้ายขอเพียงสมัยไว้ก่อนชีวิต is going on ฉันไว้ใจคุณอยู่แล้วนะ
ไม่ต้องกลัวนะ ผมเชื่อว่าทุกอย่างต้องผ่านไปได้ด้วยดี
อยากกลับไปเป็นคนเดิมของเธอ คนที่เธอเคย
ผมแค่อยากให้คุณยอมรับว่าผมรักวิวและวิวก็รักผม
ถ้าวิวจะรักใคร เขาก็รักคนที่ชื่อเหนือ ไม่ใช่ซัน
แล้วฉันวันนี้ทำไม่ได้
ละครมันมันแสดงให้เห็น มันแสดงให้เห็นเบื้องหลังของของความอดทนอดกลั้น แล้วก็ต้องเสียสละของศิลปินฉะนั้นพี่ว่ามันนอกจากได้ความสนุกแล้วมันได้ข้อคิดมุมกลับของว่าอย่าดูศิลปินด้านเดียวให้ดูถึงความเหน็ดเหนื่อยและความทุกข์ยากและความลำบากของเขาด้วยอย่างเงี้ยฮะ
มีความเข้มข้นความสนุกแล้วก็ลงตัว
ก็คือมีหลายสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอย่างมันเป็นสิ่งที่อยากจะให้คนอื่นเขาได้รับรู้บ้างว่าอรรถรสอย่างนี้มันมีแล้วเนี่ยละครเวทีไทย อยากให้ได้มาดูกันนะ
ถ้านึกอยากจะแบบว่าผ่อนคลายด้วยละครที่มีรสนิยมดีและสนุกรักจับใจคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด
รักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจเอารักมาจับหัวใจจะรู้อะไรมากกว่ารักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจก็เลยจะไปทั้งใจรอให้เธอรักมา จะไม่ได้
ว้าว ไม่อยากให้คุณผู้ชมได้พลาดละครเวทีดีๆ เรื่องนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งมิติของละครเวทีไทยเลยนะคะ กับละครเวทีเรื่องรักจับใจ The Romantic Musical เปิดแสดงแล้วตั้งแต่วันนี้ที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะส่วนวันนี้นะคะ รายการว้าวดาราหมดเวลาแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เอารักไม่จริงไม่ว่าผู้หญิงไม่น่ากันเองไปแค่จับหูจับตาจับหน้าจับมืออย่าถือว่าเข้าใจจับให้ถูกที่ดีกว่า